นี่ทุกคน นี่คือฝรั่ง เดี๋ยวนะฝรั่งอะไรนะเดี๋ยวนะสุยมีไม่แน่ใจว่าเป็นสุยมีหรือเปล่าน่าจะสุยมีนะคะ ทุกคน
อ๋อเขามีเชือก
ตอนนี้ลูกของน้องโตแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะทำการห่อเพื่อที่จะได้ป้องกันน้องหนอนนะคะทุกคน
นอน
<laughs> ไม่รู้จะทันหรือเปล่าแต่คาดว่านะคะ
อือฮะ
คาดว่าต้องทัน
คาดว่าทาง
เขามีเชือกดึงนั่นแหละแต่ว่าซื้อถุงใหญ่มาเกินไปค่ะทุกคน
ถุงไม่ใช่ <laughs> จะใหญ่มาก
<laughs> หวังว่าลูกฝรั่งจะใหญ่เท่านี้นะคะเพราะตอนที่เราสั่งกับเขาทาง
ฮะ ออกดอกอ่ะอืม
ดอกใหญ่มาก เขาบอกว่า ฝรั่งยี่ห้อเนี้ย พันนี้สิเขาบอกว่าให้ใช้ถุงขนาดนี้โอ้ลูกจะใหญ่ขนาดนี้เหรอเราก็ไม่รู้อ่ะเขาบอกว่าเขาแนะนำไงในทางเมสเซจนะก็เลยไม่รู้อ่ะไม่เคยไม่รู้ว่าขนาดมันแค่ไหนแต่เขาก็บอกอยู่แต่เราก็
อาจจะ อือฮะ
ไม่คิดว่ามันจะใหญ่มโหลือมาหีลีขนาดนี้ เราจะดูแลเขาได้รอดปลอดภัยจนถึง
รอดหนอนไหม
นะโตไหมเอ่ยมีตั้งหลายลูกค่ะทุกคนอันนี้อีกหนึ่งลูกนะคะ ลูกเล็กๆก็มี คือก่อนนั้นน่ะเขาเคยออกไปแล้วนะคะแค่ไม่เกิน3ลูกค่ะต้นนี้แต่ก็ไม่ได้กินนะคะเพราะว่าเขาไม่ติดขั้วเขาเรียกว่าขั้วหลุดไปอ่ะน้องแบบ ขั้วไม่เหนียว เขาเพิ่งจะติดครั้งแรกไงคะทุกคน ทีนี้นี่คือเป็นรอบที่2ค่ะทุกคนแต่ว่ารอบนี้เขาดกมากๆดกจนแบบ และอีกอย่างเขาก็อยู่แล้วนะน่าจะอยู่แล้วแหละเหนียวแล้วแหละทีเนี้ยอยู่ที่ว่าจะรอดพ้นจากน้องหนอนหรือเปล่าดึงตรงไหนเนี่ย ทำไมพี่มองไม่เห็น
มันมี ที่รอยผุ
อ๋อฉีกตรงนี้ก่อนใช่ไหม
มีรอยผุอยู่ข้างหนึ่งข้างเดียวข้างโน้นหรือเปล่าพี่
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
อืม
มันเหมือนกันไหมสองข้างไม่เหมือนกันเหรอ
เขานี่ไงเขาแบกไปข้างหนึ่ง
อ๋อมีรอยฉีกไว้แล้วโอเคทุกคนถุงเขาจะเป็นแบบนี้นะคะมันจะมีเชือก ที่เขาซ่อนมาไว้กับปากถุงแบบนี้ค่ะฉีกตรงนี้ออก ไว้
<laughs> หลุด
หลุดไหมหลุดไหม
เลยไหม
มันเป็นสองเส้นคู่กันแบบนี้ใช่ไหมอ๋อโอเค
ยัง ใช่ค่ะอ่าฮะ
ลองดูค่ะ คิดจะเป็นชาวสวนนะคะก็ต้องฝึกค่ะทุกคน
ถูกไหม
เป็นหรือไม่อย่างไร
โอ้ยนี่ตอนนี่หว่า
ใช่ต้นไม้อะไรสักอย่างพ่อเขาตัด
ไม่ถูกหนูห่อลง
ก็ต้องลองดูค่ะทุกคน
อืม
จริงๆซื้อง่าย ซื้อเองกินง่ายเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ซื้อเองอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะไปซื้อในตลาดได้กินง่ายกว่านะคะทุกคนแต่ว่าเราปลูกเนี่ยแล้วเขาโตแล้วเราได้กินจากฝีมือเราเองมันเป็นความภูมิใจนะทุกคนว่าไหม
คือกินง่ายกว่า
ว่าไหมว่าไหมและอีกอย่างก็คือปลอดสารพิษด้วยตรงนี้ค่ะ มันสุดยอดตรงนี้แหละ นี่เราก็จะมารุ้นกันนะคะว่า นี่ลูกที่2ที่รักจังจะปลูกนะคะ น้องเขาผูกไปแล้วนะคะ หนึ่งลูก อันนี้คือลูกที่สองลูกที่สามกำลังตามมา มีเยอะค่ะทุกคนนี่ยังมีลูกเล็ก ๆ ตามมาเนี่ย มันน่าจะเป็นสามรุ่นเนาะสามสี่รุ่นอยู่
อุ๊ยนี่ลูกหนึ่ง
ฮะ
นี่
มันมีสามสี่รุ่นอยู่นะเนี่ย นี่เราก็ต้องผูกแบบนี้ผูกแน่นไว้หนึ่งปม แล้วก็มาผูกเงื่อนเป็นไว้ เพราะว่าเชือกเขาทำมายาว แบบนี้คือน้ำมันจะไม่ขังอ้อใช่ชุดแรกอ่ะพี่ใช้ถุงพลาสติก ถุงหิ้วอ่ะถุงก๊อบแก๊บอ่ะแล้วน้ำมันขังมันเน่า
อ๋อ อ๋อ
แต่อันนี้คือ ช่วงนี้ไม่เจอฝนด้วยนะช่วงนั้นมันเจอฝนไงแต่เนี่ยคือคงจะรอดปลอดภัยจาก
อ่ะลูกนี้
ฮะ นั่นน่ะเธอไปเอามาตรงนู้น มีตรงนี้ ลูกไหนอีกดี ลูกเล็กนี้ก็ได้ อันนี้คู่กันได้ไหมมันจะนั่นไปไหม
ได้ ห่อรวมมาเหรอได้
อันนี้อีกลูกหนึ่งลูกปลายเธอห่อลูกปลายเดี๋ยวพี่ห่อลูกนี้มันใกล้มือพี่ เราจะห่อฝรั่งกันนะคะ
นี่อันนี้ก็ใช่
นั่นอ๋อนี่ไงเจอละ แล้วก็จะฉีกทุกคนเข้ามาเป็นแบบนี้ดีมากค่ะทุกคน
ถึงมันจะใหญ่
สะดวกสบายถุงใหญ่ไปแต่ไม่เป็นไร ใหญ่ดีกว่าเล็ก เราจะได้รู้ขนาดเดี๋ยว จริงๆก็ซื้อมาเยอะอยู่นะเพราะว่าเขา มีจำนวนซื้อมาเยอะอยู่นี่
เป็นร้อยอย่าง
3 ม้วนอันนี้ม้วนหนึ่งน่าจะ50น่าจะ150ถุงอะ ม้วนนี้นะม้วนนี้มี50ใบ แต่ไม่เป็นไร ใหญ่ดีกว่าเล็ก เพราะว่าถุงมันไม่มีน้ำหนักไงมันก็ไม่ได้ถ่วงอะไรมันไง นี่ทุกคนโอ้โหสะดวกดีจังเลย
ห่อรวมกับลูกนี้ก็เลยนะ
ได้ ขอให้สมบูรณ์ขอให้แข็งแรงขอให้รอดจากน้องหนอนแมลงนะคะแล้วก็เราจะได้
เพราะว่าถุงใหญ่ หนอนแมลง
สัมผัสรสชาติอันแสนอร่อย